ไม่ดูพี่น้องฝนตกเลยมันเอ้ะเอาไว้ชาขันเอาผมไม่ใส่แกงเราไหมชาขันมาเก็บไม่ใส่แกงเราไหมเอาทุกอย่างเนาะหอยก็เก็บบบดนี้การพักผ่สบายดีพวกกันเช่นเก่าวเช่นเคยกันสาวตัวน้อยคือเก่าวันนี้คือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องสิพาไปหาอยู่หากินคือเก่ากุ้งแระขึ้นปลาขึ้นดงกุ้งแระวันนี้นะรอยสชีพการทางดงรอยสิพไปหาจ้าเพป็นเรื่งพี่น้องเว้ปลาไปลุ้นไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องมันหรือบูมันไปเดะไปเบิ้งน้ำกันเลยโู้ เราขันเพื่อนรงจับเข็ได้ได้ทำโบโหท่านจับเ้าป่าละมันถือไหมมานี่แหละพี่น้องันหน้านีอย่าเยขันเราขันเพื่อน็คเลึงขันบันตุ้มเมยบ่เข็ดเมย์ในนี้นะใหเข็ดพูบมนสีนี้ได้ในคูกชงทงพี่พี่ทา้งหลังพี่ทัางหลังพี นี่นี่อันบุคอยอัป๊บไปเลยด้เห็นหน้าเชื่อไปแล้วแล้วไม่พอสิได้ก็คือว่าผู้จ้าตัวผู้ตัวแมียถอดไว้เยอะเบิ่งนะตพูดเป็นสีเหลืองตัวนตัวแม่เนาะตัวแม่กฆแบบเป็นหลังเป็นแบกนะบอสสองคนคือเก้าวันนี้ก่ะพี่น้อยมากับสาวขันน้อยพื้นพื้นทางดงเลยเมื่อก่อนนะห้าลงทงแต่ืัอนี้เลยสีขึ้นทางดงแถวห้าไปจับอึ่งมือนั้นแหละพี่น้องเย ว่าสีไปหาเบิง้เงเขตเลิงงไงเฮาลงทงค่ะมันม,มีไนดะ้มีแต่เขตดมองว่เขตหน้าอาันนั่นแหละวันนี้น่ะว่าสีเฮนมาหาเบิง้งเขตเลิองทางดงลองเบิง้งสีมี่หรือบวัวนี่เลิาไปเบิง้งนี่แหละพี่น้องเลยเข็ดเหลิงพี่น้องอ้นัง่งขำมากอยู่ขนะเหน็นาดมันหูเนาะหูไป ตัวม่คือเก่าวาสักครันตัวเม่ฮะแม่ไข่พี่น้องด้วยนะอันนี้คือเขียอเรืองขึ้นมาทางดงก็เพื่อจะหาเขรืออันนี้แหละลงไปทงมันโนมีขึ้นมาดงเราเห็นได้มี่กมันโมเมนต์สาลายได้นี่ค่ะเพราะแห้งเห็นตัวนึงมันสีเมเิดละตะก้าเสือกมเมนต์มาลาไหเลยอันนี้จะบุคอยมีไปเลย เห็นนี่แหละพี่น้อยน่าอยู่ในะฮนเข็ดเหลืองเข็งเหลืองผูนผู้สีไปจับกันนะจอบลอยไปอยู่ยันหมดแล้หมันตลอดนอฉาคันตุ้มแม่คือเก้าตุ้มแม่โอ้หมันเข็ดแม่เนาะมั่นได้วนี่เนาะมั่นแล้วเ้ยเข็ดเหลืองเข็งเหลืองไปไปโตอ่นันพรนเ็ดเข็งพรนหงายโหแล้วบ้านี้ ชเชลคดนะ,นะโอ้คยังยไงบ่<อ> <laughs> นยนี่โอ้กเคลเคล่องะเ,เ, <laughs> เอาไปได้โอ้เคเลื่ตัวแม่ก่กาไปจังนอกบางใหญไหนึ่งแม่เคลอนโอ้ไม่ใคอ่นนไมไ่ใครไม่ใครโอ้นา <laughs> คิา <laughs> เคนีก้าอยู่ฮะเนาะ เห็นหน้าเห็ดอีโม่น่ะคอยจับเจ้ากันอุ้ยแรงอย่างไรเจ้าเจ้าขันคนมันหกเลยเนาะขันบอทใหันจะมาไหลโธ่มันหกบอเฮาไปอ่ะจอได้แก่คนฝันฝันเฮาโหลดเฮาเนี่ยมันดีเจ้าขันจับเอาจับเอาอยู่ทีลาย สัเลน็ต uh ัวู้ตัวนี้นีสีเป็นตัวผู้นี่ตัวผู้นู่ตัวน้อยแล้วก็เป็นสีนี้เขียวเหลืองบัตเพิ่มมันเพิ่มมันตัวผู้จเป็นตัวู้ช้ำเออจับเดี๋ยวตัวผู้้พี่น้องพี่น้องข้างหน้าเข็ดเพื่อชาคัญนะจ้อหัวป่าแล้วพู่เข็ดหน้าเข็หน้านาะเขมเขียลงนะมาสีบปคด แค่นานมันต้องนี่คุกทานปะแค่นาพูบ่ปะคางดำ้างดำดำนี่เห็ดพู่พี่น้องใบก็โตบบนยอดนี่เห็ดเมล่าขาวหอยขาวกระตูบหอยหอยพิลอกหอยเรือปลาหมานผู้อ่านพี่น้องหอยนี่นะมาหอยหอยเรือหอยเรือเหนื่อยมากไงนะหอยเดือพี่น้องฝนตกเลยมันโอ้ะเอาไว้สักครั้ เอามไม่ใช่แกงรูไ้ไหมขาขามาเก็บไม่ใช่แกงอยรูไ้ไหมเอาทุกอย่างเนาะหอยก็เก็บบบดนี้ว่ามาการเขลียร์แเห็นหอยเก็บหอยพร้อมผู้คนมานเพิ่นเห็นอีแลว้วผู้ไปเลยๆทางหน้าผู้พท่านจำประจักษ์ผู้ไปเลยๆพี่น้อง กัน,ออน,นแล้วก็บรวันี้ทั้งป๊บทังเลนไหลข้น,น,นตัวในนอนอนี่มาท่านเพาะว่าไหลจนเมยเห็นหน้าผู้น่นห <laughs> ลจนเมอาคันไหลนะพ <laughs> <laughs> เกลดไปเลย,ยเจ้าค่ะเาะประทนัทนซ้ำ คันบ่นโอ้คันเฉยทำไมอ๋อเปิ้งเพลย์ด้เลาะมาเลาะมาสิหอดทงหน่าเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้มันบ่มีอยู่ดงแล้วก็เลาะลงมาทงตอนนี้ก็สิหอดทงหน่าเลยได้ว่าสิไปหาแจ๊บขึ้นเหลึกมาตายเลยบ่มีปันใดก็เลยเกลียวลงมาทง เพิ่เห็นเครียดต้าพูยเลยได้ครับสาวดาวนะมามเลยเต้าพูพี่น้องไว้บ้างเกีเลิร์กเตพ้พูยเลยได้โอ้บอลลูเม้ไหมโอ้ยมาดจะได้ไงเนีย่ยตัวบดิใหญ่พี่ชาวคันไนปะมาดจะฉันนี้แล้วพี่น้องเห็นนี่เลยพี่น้องเห็นแต่แสงตาเพิ่งนล่นยุคันนะจะเครียดพี่เลยไอเบิ่งนนู้นชาวคันเครียดพี่เลย เข็นหน้าบ่หน้าบ่แม่้ดอกเข็นเหลืองหรือบ่งมานหดทงละง่ายอ่ะตัวเม่บ่ืเข็นหน้าแม่อีกมีแต่ตัวเมยไข่เพิ่นได้นะขนหมาแม่นี่ได้หมาดนะเศร้าดาวละจับตัวใดก็เขี้ดฟูนะาศร้าดาวเห็นพี่น้องเป็นหมาดเขียดเหลืองเขียดเหลือง เห็นแม่แล้วได้ไหมเอ๊วเพื่อนมาตบแม่นะพี่น้องตัวนั้นนั่งทุกคนสาวดาวเห็นเพื่อนเห็นสองตัวแล้วเพื่อนมาหมาเล็บหมาเล็บวะนี่อือได้สองตัวเห็นแม่นะมุกเลยได้เพื่อนมาแล้วปไาไปโต้พี่น้องลงมาหอดทงหน้าตัวใจพี่น้องป๊าเพื่อนเห็นเคิดหน้าแม่บ้ากง่ายนะ เขึ้นว่าเหาบผเห็นบมจักบอกไปช่วยโอน่ะตุะ้เยลิ่งเข็ดแมงตู้เยนิ่งโอ้ไข่อ้อแล้วนี่มันกล้สีไข่เข็ดแมงไข่ทั้งหมดเลาะลงมาหอดทงเลยพี่น้องขึ้นไปดงเลยวนะโมเมนต์สั้นมีไปเลือดเคเลิงก็เลยเลาะลงมาหอดทงคือเก่าลงมาหาจับเข็ดยุทงพี่หาจับเข็ดหน้าเข็ดโมคือเก่ามาสิขึ้น,งน,นดงขึ้นไปแล้วกับบุ้มมีปเลือ กระไรแค่เลืองกันนี่ยุ่มันกระไรก็ลเลยเกลียวลงมาทางอีอะไรยุ่งขัดนี่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้นี่สิเป็นเขตหน้าผู้นะ่ะข้างสีดำดำไปนี่ในเะม่ดในเขตผู้อันเขตแม้นะตัวใหญ่แล้วก็ข้างกบบระบดดำนี่ยเป็นเคสเม่นี่ตัวนี้ก็ได้ผู้หรือแม่ผู้คือเกลี่ยข้างดำคือเกลี่ย ปมมานตัวเมย์ได้คอยได้จับมือใดกับเขียดผู้เกิดผู้ไหลเขียดพี่น้องเออเนี่ยโอ้ไหลแทไหลวาจนอยู่ไหนน่ะไอ้นี้เก็บโไหิตหายปุ๊บ ลงเข็เดเข็ดเถอะเข็ดหน้าเข็ดหน้าทางมือไลล,ลงมากลางทงไวนะ้เนี่ยมันมีเข็ดเลืองได้ยัาาายนี่จับบันไดกเเข็ดหน้าลงมาหอดทงหน้าเลยเด้ยม่นแมีแต่เข็ดหน้าแหละผมเห็นเถอะพี่นาอ,อเข็ดตะปาตะปาดเมดเมีบวะตเมะไต่โพวมาในนอยอยุ ได้ขอาน,มาน,ม,าน,ม,านมานี่ทั้งเข,ต,ขตทังเขตทังหอยทังกระปะ๊บยังแต่กบเนาะไ,ได้กบนี่เราครบเลยนี่ครบเคริงเลยบนบนนเอแล้ด้บางทีได้ก็มีกรบลงมาหัาทงหน้าเลยเจะบดได้ก็เขตดผู้บม่ได้วานเลยดยอกเขตเมยนะ ตัวนี้ได้ตัวแม่หากะมันตัวแม่จับได้็มีพี่ตัวผู้ตื้อไหม่นนอแม่อีเล่ เข็นหน้าคือเกานี่ก็มางหัวืดแล้วนี่กำลังทอดเข็นอ้าหอยก็ได้ชงด้วยผู้ทั้งหอยทั้งเข็นนะมีครบกับปาดพอมว้าวขี้เลือ่อนก็น้อยๆเมื่อเชลายก็เข็นหน้ามันด่งแล้วก็เลาะลงทงอันนี้ในห้องสำคัญเพื่น นับคนละนับได้คงนี้นะะพิ่งนับพิ่นว่าอ้ํา่พ่อาตู้เนาะพบ่มานเดินเข่วคันพิ่นมานได้หมือนี้7 8แปดเกสิบเก่งเลยเลยพอชิบเลยเอเดสองนโลนึงสามิบสามตู่ นีว่าไม่เดี๋ยวเอาชิ่าหอยย่างอะไรนะหอยกันหอยดูพร้อมตัวนี้ระดับใดตัวตัวนี้มันหอยยุ่งข้งทั้กระหางเลยตัวนี้ตัวได้ยุทธาในประมาณนี้สองคนโฮมกันก็ะด้เข็ดบ่อมันลืงนเลยฝนตกตกตะลอดตัวคู่มือเข็ดลึงเข็ดบ่อปลาลือได้ชั้นนี้แหละพอได้ตงมือสาวันนี้ก็ะชั้นนี้แหละ ดาวกับโคจบคลิปเท่านี้พบกับค,คลิปต่อไปคลิปนี้ไปเลวบ๊ายบาย